ในส่วนของตะเข็บด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าสวมใส่เป็นเดรสต่างๆเนี่ยไม่อยากจะให้มีรอยตะเข็บนะคะอยากจะสวมใส่แล้วแบบเนียนๆไปเลยแน่นอนค่ะว่าเรานำมาจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านได้เลือกกันราคาพิเศษนะคะเฉพาะช่วงของการจัดงานด้วยเก็บทรงสวยนะคะให้ทรงอกที่ดีมาก
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาเที่ยวงาน เลือกซื้อสินค้า ธงฟ้าสินค้าชายแดน นะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2568นะคะทุกคน อยู่ที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ให้ในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีสวมใส่สบายนะคะวันนี้จะจำหน่ายในงานนะคะลดเหลือเพียงแค่ตัวละ
นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศ ในงานกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
100 บาทเท่านั้นเองนะคะท่านไหนอยากจะรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยากจะได้สินค้าคุณภาพดีไว้สวมใส่กันแล้วนะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยและก็ยังมี
นี่สินค้านะคะ ธงฟ้าสินค้าชายแดนนะคะ แอดมินมาช้าไป1 วันนะคะเพราะว่าไปหลานไม่สบายก็เลย เพิ่งได้มางานนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ งานมีถึงวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนงานมีถึงวันพรุ่งนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินดูตลาดก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ภาพรวมนะคะตลาดนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะมีสินค้าพื้นบ้านนะคะ นี่ สินค้าอาหาร มาโซนอาหารอยู่ฝั่งนี้นะซี งานมีถึงวันที่ 24 นะคะ 24 ตุลาคมนะคะ จัดที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
มาโปรโมทให้ด่วนๆเลย เรียกลูกค้ามาเลย
สวัสดีค่ะแม่ปลูกลูกขาย
นี่
แม่ตกข่าวนะ
นี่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 ตกทำไมต้องตกข่าวด้วยคะ
ก็ไม่ได้อยู่บ้านแหละคือเลยมาไม่รู้
ก็เลยไม่รู้ใช่ไหมว่าเขามีธงฟ้า
มีงานใช่
วันนี้วันที่2เพิ่งเปิดงานเสร็จไปตะกี้เนี่ยค่ะลองเกษมเปิดไปตะกี้นี่
บ่เพิ่งเปิดงาน
เพิ่งเปิดงานวันนี้แต่ขายเริ่มขายวันแรกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็มาวางขายอยู่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะ
จ้า จ้า
ก็บูธขยับ
พาณิชย์จังหวัดนำเข้าค่ะ
เป็นรายการธงฟ้าสินค้าชายแดนนะคะ
ใช่ธงฟ้าชายแดน
ก็ ก็จัดเป็นปีแรกหรือเปล่าสโลแกนอ่ะ
ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคะธงฟ้าชายแดนน่าจะปีแรก
เพราะว่า ปีแรกก็ชื่อนี้ปีแรก3 วันนะคะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ฐานเศรษฐกิจ สินค้าผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มต่างๆนะคะงานโอท็อป งานฝีมือของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ราคาหลากหลายเลยนะคะอันนี้ก็ร้านแม่ปลูกลูกขายผักออร์แกนิกนะทุกคนก็มีวางอยู่ตรงบูธ81นะคะทุกคน81นะคะ
บอกหวยบอกแบบ
<laughs> ของกรมการค้าภายในนะทุกคนก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจ ในจังหวัดสุ รินทร์ของเรานะ นี่นะคะมีฟักทองค่ะ ฟักทองเงือก อะไรนะชื่ออะไรนะ เงือกสองใจนะคะแล้วก็
บัตเตอร์นัท
butternut นะคะ อันนี้ก็จะมีเนี่ย
signature ของร้านก็จะเป็นมะเขือเทศ
signature เขานะ ทุกประเภทเลยอันนี้อะไรคะลูกสวยจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบสามกษัตริย์ค่ะกระเจี๊ยบสาม
กระเจี๊ยบสามกษัตริย์นะคะสามสีนะคะ
แดงมอนขาวมอนเขียวมอน
นะคะทุกคนนะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ถั่วพูค่ะ
ถั่วพลูนะคะกับเป็นแพ็กเกจสวยงามเลยนะคะทุกคนสินค้าก็จะมีปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะ100ลดเหลือ80นะคะโอ้โหนะ180เหลือ150เท่านั้นนะคะสินค้านะคะ ก็มาเลือกกันได้นะคะทุกคน ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเดินต่อเด้อ มาช้าหน่อยวันนี้หลานไม่สบาย เดี๋ยวเราไปดูจุดต่างๆก่อนนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูปิ้ง ไม้ละ10 บาทนะคะทุกคนก็จะมี เนี่ย น้ำจิ้มด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกชิ้นหมูปิ้งหมูเอ็นหมูไม้ละ10 บาทนะคะเกรียงไกรฟู้ดนะคะขายอยู่ในตลาดนัดทั่วไปในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะราคาปกติ50เหลือ40 บาทนะเท่านั้นนะคะทุกคน เกรียงไกรฟู้ดนะคะติดต่อทางเพจก็ได้เลยนะคะเกรียงไกรฟู้ดนะคะ นี่นะคะสวยงามนะคะ ไป เดี๋ยวเดินต่อค่ะทุกคน
มีไปประจำที่โรบินสันนะคะ
อ๋อ มีอยู่ขายประจำที่โรบินสันใช่ไหมคะ
เสาร์เฉพาะเสาร์
อ๋อวันเสาร์อยู่โรบินสันนะคะทุกคน
อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่โรบินสันนะคะเขามีน้ำจิ้ม signature แม่น้ำจิ้มขายด้วยนะคะทุกคนขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
ขวดละ20
ขวดละ20 บาทนะคะซื้อก็ได้สั่งซื้อน้ำจิ้มได้ต่างหากได้เลยนะคะโอเคค่ะ ค่ะมีโปรโมชั่นชิมฟรีด้วยนะคะทุกคนโอ้อะไรจะใจดีแท้ นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ เกรียงไกรฟู้ด ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวชิมให้เขาเห็นเลยแล้วกัน
กินเอ้า
เอามาเลย ชิมให้เห็นเลยแล้วกัน นะคะลูกชิ้นย่างไม้ละ10 บาทค่ะทุกคน
ผักด้วยนะคะกิน
ค่ะ อร่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
มีธรรมดากับเอ็นเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ธรรมดาค่ะ
นี่ธรรมดา มีลูกชิ้นเนื้อด้วย อร่อยค่ะ ไม่ค่อยมีแป้ง
การันตีด้วยไหม อร่อยจริงไหม
อร่อยค่ะ
ต้องลองแล้ว
ต้องมาลองเองไงทุกคน อ๋อ ชิมไม่ดูละ
ไม้ละ10 บาทนะ
ไม้ละ10 บาท เคยมันทุกคน ลูกชิ้นหมูปิ้ง ย่างอย่างดีต้องลองนะหมูเอ็นหมู โทรได้ 092 2923 7423 นะคะ เกรียงไกรฟู้ด
5 โลขึ้นไปส่งถึงที่เลย
โอเคค่ะทุกคนอร่อย โอเคนะคะทุกคน มีอาหารหลากหลายเลยนะคะแต่คงจะถ่ายได้สักนิดหนึ่งแล้วก็จะเก็บ วิดีโอนะคะแล้วก็ อันนี้ต่อไป นี่ก็จะเป็นยำ คุณชายขายยำขอนแก่นอันนี้มาจากขอนแก่นก็มานะคะทุกคน นะคะขอนแก่น น่าทานมากเลยทุกคนนี่ ยำแหนมข้าวทอด60ยำแหนมสด70ยำมะม่วง60ยำกระท้อน70 บาทนะคะคุณชาย ยำแหนมข้าวทอดนะคะขอนแก่นนะคะทุกคนโอ้มาไกลอยู่จ้าพี่น้อง ดูปลาส้ม ขนมเปี๊ยะ จิราวัน แล้วเราจะเดินเราต้องถ่ายให้ได้2คลิปแล้วงานนี้นะ เป็นไงคะทุกคน
ปลาส้มค่ะ
ปลาส้มไร้ก้าง อย่าลืมนะคะยังมาทันนะคะพรุ่งนี้นะคะตลาดชายแดน สินค้าชายแดน นะคะ22 ถึง 24 ตุลาคม 2568 นะคะสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะทุกคน สวนใหม่80 พรรษา อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นแม่ทุมกระสัง
อืม
นะคะสวัสดีนะคะทักทายค่ะ
อร่อยทุกอย่างจะแม่ต้มตำใหม่สดทุกวันน้ำจิ้มร้อน
ทุกอย่างแม่ทุมทำใหม่สดทุกวันพิเศษน้ำจิ้มนะคะทุกคน เป็นลูกชิ้นที่
ๆเป็นหมูแท้
การันตีได้นะคะหมูแท้ด้วยนะคะ
หมูแท้นะคะไม่มีไก่ไม่มีแป้ง
หมูแท้ ไม่ได้ใส่แป้งนะคะทุกคนหมูแท้นะคะลูกชิ้นแม่ทุมชุดละ40 50 100นะคะ เกี๊ยวไม้
10 บาท
10 บาทนะคะ
<laughs>
โอเคแม่ทุมนะคะมันมีชื่อขึ้นชื่อแล้วแหละของแม่ทุม แต่ว่าต้องอันนี้ของแม่ทุมแท้เนาะ
จ้า มีตรงไปรษณีย์ตรงวงเวียนน้ำพุแล้วก็ตลาดเมืองใหม่ไอคิวแล้วก็หน้าซีเจและหน้าวิรวัฒน์
ทุกคน อ๋อ
ซื้อได้ทุกที่เลยจ้า
อยู่ตรงไปรษณีย์
จ้า
และก็สถาน
ซีเจ
ซีเจมอ
จ้าตลาดเมืองใหม่ไอคิว
อ๋อ
จ้าแล้วก็ หน้าบิ๊กซีค่ะ
อ๋อค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆจัดไปเลยนะคะแม่ทุม
สะดวกตรงไหนแวะเลยนะคะ
ค่ะกระสังนะคะ โอเค <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นไส้อั่วแหนมก็มานะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปจบที่ร้านไก่ฝั่งนู้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค ไส้อั่วแม่ปิงนี่เป็นร้านไส้อั่วแม่ปิงยโสธรนะคะอ๋อเดี๋ยวแอดมินให้ดูขออนุญาตนะคะ โอเคนะทุกคน ไส้อั่ว ราคา กิโลละ550ลดเหลือ500 บาทเท่านั้นนะไส้อั่วแท้นะคะทุกคนกูคือบอกยางไงแท้ล่ะ <laughs> ยโสธร ชิมผู้ไหนชิมพร้อมได้ค่ะพี่น้อง นะคะแต่ว่า อันนี้เขียวๆยังพริกนุ่มบ่ลูก อ๋อมีพริกหนุ่มพร้อมเสิร์ฟกับ อะไรนะ แคบหมู แม่ปิงนะคะทุกคน อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ตรงจุดนี้นะขอนแก่น โอเคนะคะ ย่างนะคะ นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ สามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางอีสานแซ่บนัวขอนแก่นนะคะไก่ย่าง ร้านดังเลยนะคะทุกคนก็มาวางบูธเหมือนกันนะคะในรายการธงฟ้าชายแดน ประจำในสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะมาเลือกซื้ออาหารกันได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็จะทำเป็น EP แรกนะคะทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปวิดีโอของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ